เจ้าหน้าที่สนธิกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายนะคะเข้าปิดล้อมชุมชนกลางตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายตำรวจสามนายในเหตุการณ์ที่ชิงตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลบหนีไปได้เมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสนธิกำลังร่วมกับทหารกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าปิดล้อมชุมชนวัดตะไกรตำบลคลองสะบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยา เพื่อติดตามกลุ่มวัยรุ่นและชาวบ้านกว่าสามสิบคนนะคะที่ล้อมกรอบทำร้ายตำรวจทั้งสามนายก่อนที่จะชิงตัวนางสาวจอยโตมีเฉลิมที่ถูกจับกุมพร้อมยาบ้ากว่าสองร้อยเม็ดและเงินสดอีก เก้าพัน บาททั้งที่ใส่กุญแจมือหลบหนีไปได้ โดยระหว่างเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการถ่ายคลิปแล้วก็พบตัวผู้ก่อเหตุอีก สี่ถึงห้า คนค่ะ จากการตรวจค้นทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายศักดิ์ชัยโตมีเฉลิมน้องชายของนางสาวจอยและเด็กชายวัยสิบห้าปีที่เป็นคนอยู่ในคลิปด้วย ส่วนที่เหลือรวมทั้งนางสาวจอยนั้นไม่พบตัวนะคะคาดว่าน่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว นอกจากนี้ยังได้มีการตรวจปัสสาวะกลุ่มชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนพบว่ามีสารเสพติดอยู่ เจ็ด คนค่ะ ขณะที่นายศักดิ์ชัยยอมรับว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในคลิปแต่อ้างว่าไม่ทราบว่ากลุ่มที่มาจับพี่สาวเป็นตำรวจคิดว่าเป็นแก๊งเงินกู้มาทำร้ายจึงเข้าไปช่วยเหลือ แต่ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ยืนยันว่าได้แสดงตัวก่อนจับกุมทุกขั้นตอนนะคะรวมทั้งระหว่างที่จับกุมและเกิดเหตุการณ์ได้พยายามตะโกนบอกหลายครั้งว่าเป็นตำรวจแต่ว่าก็ยังถูกทำร้ายอยู่ดีค่ะ